ท่านประโยคคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธาสาวสนิกชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิเตวัจจาระสมาธิ สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการจเจริญอนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจารสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยืกเก็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานนี้แบง่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมฌานปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกะขะตาคำว่าวิตกก็ได้แก่รมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออก วิจาร์ก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นหาใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดกันทึ้งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจม,มกูกกระทบหน้าอกกระทบศูนยเหนือเส้นเดือ สำหรับลมให้ใจเข้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนเหนือสันดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมใม้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุขก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวเินที่หาความสุขเปรียบเทียบเดใดไม่ได้ไม่มีความอิบอิ่มใจมากเอกคาตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอืน่นอันนี้แปลการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาเพื่อการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตเจอจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะวายของขี้เมาขี้เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอรมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับผู้ฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แล้วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับแคครู่เดียวหรือว่าเดียวเดียวจะมีอาการวิวคลายตกจากที่สูงในเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านทั้งหลายเพืพ่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบแลอารมณ์หยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบๆแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพลัดจากฌานมีจึงมีอาการวิรวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจอย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจารเส้นได้เรือปีติสุขเอกคตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหาใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความเนื่องสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเราเนกบบวพุทธเวลาให้ใจออกเนกว่วโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าชานที่สองเมื่อกนณาจิตเข้าถึงชานที่สองคำภาวน,นาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์สงมีความเอิบอิมมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานีีสองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอหที่เราลืมไปเสีแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนาเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใชร์ากายของความเผลอแปลากาเของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านั้หลายพึ่เข้าใจตามนี้สำหรับอ,อาการของชานีสามนั่นมีองสองคือเหลือแต่สุศกับเอกคขาตาตัดปีติหายไปอาการของชานีสองนี่ที่เราจะสังเกตได้งา่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองล้วทางร่างกายจะสังเกตว่าเมี่อกายคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงเป่งเม่ะอะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก โอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่ไม่เอาเสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโพรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเพื่มีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นจะกัดเสียงจะมาจากทานไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีนี้มีองค์สองคือมีเอกเข้าตากับเิขาเอกเข้าตาหมายความปรทสงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสมัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมานี้เพื่อประสงค์าาทายทานหลายทราบว่าอากายของชานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสาริกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌา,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 านาที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ชา่างไม่สนใจนี่เราพูดกันด้ว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนอพอใจแค่นั้นเมาวานนี้ดีกว่าวันนี้าวันนี้เลวกว่าบวานี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีาการลิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แล้ววันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปนสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลุ่งความดีนั่นก็คือเวลาที่จะเริญสมาธิจิตในด้านอนาปานุสติก็ตามกรรมาถานกออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็า่าง ย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ชานนั้นเราต้องการทรงชานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขณะนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจารสมาธิเราก็พอใจเจ็ดจบในยทานชา้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทำจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกขารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมเล้โอเบคา้าคือจิตจะทรงชา,ชานสีได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราคือเครื่องการกระทําสมาธิยานที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทําการทํางานก็ดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินัมาตเดินไปธุระจะทําอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมหายใจเข้าออกพยายามที่งลึกลมหายใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าท่านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมหายใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราดายาหรือแล้วก็ใจจับเฉพาะเวลาที่เราดายามือเราถือจอบจอบต่อฟันดินหรือเราถากยากจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะปูเราจะเลื่อยไม้เราจะโบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทังด้านมีปัจนายานก็จะพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้หนึ่ง ซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยเนื่อยนี่ยก็แมงร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาสกุลจะไปไหนทันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนร้อนร้อนก็นเหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการระงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือขณิินนกิสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายหน่วยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปในืความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลหรือได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่มวนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจาก่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจาย้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็จยาถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชา้าการอยู่ในป่าชาัดการอยู่ในถ้ำผมทํามาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบกคนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างใดก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขยา่าไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ำไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใลจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางแม,มการอาการที่ต่อสู้กับความเหนืห่อยและความร้อนนีผมเคยทำแบบนี้นะเคยทำแบบนี้บางทีพ้นทำงานเหนื่อยๆดีไม่ดีกำลังเหนื่อยหอบแ็กแ็กนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกทีอเจ้าฝึกแบบนี้เวลาทำงานหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่ยันนั่งทำแบบนั้นระวังนะย่ายใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้การอวดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ได้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายๆทยายาว่าอย่งไงก็ช่างวรเดี๋ยวหนึ่งเราก็รุกไปทำงานของเราใหม่นี่ประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี่ย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเอะอะวุ่นวายเราย่องเข้าไปใกล้ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปใกล้ทำตามมองเหมือดูอะไรเขาก็ช่าง อาจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรา้สดูที่ว่ามันนำคาญในเสียงไหมถ้าทําอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทําเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขาลำคาญเปิดวิทยุฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กําหนดอนณาปานุสติมาฐานหรือภาวนาไปาด้วยก็ได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้า่งจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสีเท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นเด็กก็เออะโวยวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิเยียขยายเสียงแผนเสียงแบบไคลานต่อมาแผงเสียงเดียวหรือสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กอี่โผลหกหนึ่งเล่นมันก็ทิ้งกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สดเสียงนันดังบรลังแว่วน้อยลงมาทีละทีทจนก้ทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยที่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชิงอารมณ์ชิงขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถ้าเราพอใจเมื่อไรก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการที่การฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครก็ทำได้ไมาได้งแต่กเกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน ยิ่ตัณพระอาราหันต์ทุกองค์ที่ส่่งเป็นพระอาราหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน,น้อยดันน้อยน้อยที่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมาทฐานดีไมด่ดีเดี๋ยวว่าเผลอเอาอะไรมาพูดเปลี่ยนมันจะยุ่งกันใหญ่ นี่ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มีเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับงกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาดา่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดดา่านี่ไม่เห็นจะมีกาการหน้าเรื่อมใสตรงไหนดา่าทรงเด็ดโดยไร้เหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาจงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะแล้ต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาเสียใหมถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว จะนดาก็ช่างจั่วว่าก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษารมของเราให้มีความสุขใช้ได้ถี่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งพรผนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวฮักหัดสูจิตนะครับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภลาคะความรับโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่เมารณมหนักเมื่ออารมณ์จิตของเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบสสกการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขั้นะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้ส่านนั้นถ้ามันเราเผลอมาไลมันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชั้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอาหารหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเอะนี่เราเป็นพระอาหารหันต์ใชแล้วเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ได้ว,ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนหรอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กําลังชานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นชานโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะวา่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ชาเราก็สามารถจะห้ามหันให้มันให้พินาศได้โดวยวนมาค่ยปัสนายาน อาลวันดทนนาท่านหัางหลมองดูเวลาเห้มาหมดเสแล้วสำหรับปันนี้ก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่านี้